สวัสดีค่ะ พาขึ้นเขานะคะวันนี้ แล้วก็จะพาไปดูน้ำตก อีกนะคะ นี่คือบ้านที่ เขาเป็นบ้านพักนะคะ นี่จะเป็นภูเขาหิมะนะคะ แต่ตอนนี้หน้าร้อนก็จะไม่มีหิมะค่ะ ก็ละลายหมด เราแวะทานอาหารกันก่อน นี้ลงไปข้างล่างอีก แต่ไม่ได้ลงไปนะคะ ที่มองเห็นคือภูเขาต้นสนนะคะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วจะไปกัน ข้างล่าง จะไปดูน้ำตก
Ah mais c'est pas grave.
เนี่ยค่ะ เป็นภูเขาเนาะ นี่เรามาทานอาหารอยู่ที่ ร้านอาหาร ก็จะมีนักท่องเที่ยว ทั่วไปหมดค่ะ หน้าเขาเที่ยวเนาะ นู้นไกลๆนู้นจะเป็นบ้านที่อยู่บนเขา ถ้าหน้า